สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องผลิตภัณฑ์ของปัญญา Natural and Spa กันนะคะ ในกล่องของปัญญาเนี่ยนะคะ เมื่อแกะออกมาก็จะมีตัวป๊อปคอร์นนะคะ โรยในกล่องมานะคะ เหมือนเป็นตัวกันกระแทกเนาะ ถามว่าทำไมต้องใช้ป๊อปคอร์นค่ะ ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่ส่งมาจะบรรจุอยู่กับสิ่งที่เป็นธรรมชาติที่เราสามารถรีไซเคิลได้เนาะ ก็เหมือนกับป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นเองจริงๆกินได้นะอันเนี้ย แต่เนื่องจากการขนส่งเนาะ บรรจุภัณฑ์ที่ส่งมาทางไกลเนาะ ก็อาจจะโดนฝุ่นเราก็กินไม่ได้ เราก็เอานี้ไปทำปุ๋ยใส่ปุ๋ยต้นไม้ได้เนาะ ทีนี้สินค้าที่ส่งมามีทั้งหมด 5 ชิ้นนะคะ 5 ชิ้นก็จะบรรจุใส่ถุงใหญ่อันนี้มานะคะ แล้วก็ในสินค้าแต่ละตัวก็บรรจุถุงอีกทีเหมือนกัน เราจะมาดูกันว่าสินค้ามีอะไรบ้าง เรามาดูชิ้นแรกกันนะคะ ชิ้นแรกจะเป็น มอริงกา ออยล์นะคะ เป็นน้ำมัน มะรุมแท้บริสุทธิ์นะคะ น้ำมันมะรุม สกัดเย็นบริสุทธิ์ 100% นะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ อันนี้ขนาด 30 ml นะคะ ต่อไปเรามาดูชิ้นที่2ค่ะ ชิ้นที่2ก็ใส่บรรจุถุงเหมือนกันนะคะ นี่ ชิ้นที่2เป็นตัวนี้นะคะ มอริงกาออยล์ผสมด้วยวิตซีนะคะ ตัวแรกเหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะ เป็นน้ำมันมะรุมบริสุทธิ์ 100% สกัดเย็นนะคะ ใช้กับได้ทุกสภาพผิวค่ะ แม้แต่ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะคะ คนที่เป็นสิวก็จะทำให้สิวยุบลงนะคะ ที่เมื่อเราใช้นะคะ ตัวอย่างง่ายๆ อันนี้นะคะ ตอนแรกเป็นสิวเม็ดโป้งค่ะ แล้วทาตัวน้ำมันสกัดเย็นนั้นมา 2 วันเนาะ วันนี้วันที่2 ยุบแล้ว มันจะค่อยๆยุบนะคะ มันไม่ได้ยุบภายในคืนเดียวหรือภายในวันเดียว ถ้าเป็นสิวที่เม็ดใหญ่หน่อยเนาะอาจจะต้องใช้เวลา ส่วนตัวนี้ผสมวิตซี ถ้าท่านไหนที่แพ้ง่ายยังไม่แนะนำให้ใช้นะคะ ให้ใช้ตัวน้ำมันมะรุม 100% ก่อนนะคะ เพราะตัวนี้มีวิตซีมันอาจจะทำปฏิกิริยากับผิวนะคะ ต้องรอให้ผิวเราแข็งแรงและฟื้นฟูก่อนจึงมาใช้ตัวนี้ได้นะคะ สินค้าชิ้นต่อไปนะคะ ผลิตภัณฑ์นี้นี่ ซันสกรีนค่ะ ซันสกรีน SPF 50 สินค้าทุกชิ้นจะ ไม่เป็นอันตรายกับผิวนะคะ เพราะว่าเป็นธรรมชาติ 100% ทั้งหมดที่ทำนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะเป็นสบู่ค่ะ Honey Soap นะคะ ทุกสินค้าใส่ถุงหมดเลยนะคะ เมื่อกี้จ้ะนี่นะคะ ปัญญาค่ะ ถุงน้อยๆน่ารักนะคะ ถุงก็ผลิตจากฝีมือชาวบ้านนะคะ และชิ้นสุดท้ายนะคะ นี่ค่ะ เป็นตัว tester ของ Golden Moringa Oil นะคะ เป็นน้ำมันมะรุมแท้ 100% ผสมกับทองคำแท้นะคะ 99.89% หรือ 24K นะคะ ตัวน้ำมันนี้นะคะ สินค้าทั้งหมด 5 ชิ้นครบแล้วนะคะ เป็น tester และเป็นขวดเล็กที่เหมาะกับการทดลองใช้ก่อนนะคะสำหรับใครที่สนใจสามารถสอบถามมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ